สวัสดีครับพบกับผมนะครับ waygrit วันนี้จะมาพูดถึงคลอรีนกันว่าปัจจุบันนี้ยังเก่งไหม ซึ่งคลอรีนถ้าใครเป็น motion sickness เนี่ยอาจจะมีเวียนหัวกันบ้างนะ เพราะเขาเนี่ยไวมากไม่ถึง skill นะ พุ่งๆแทงๆนะครับ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นเก่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร คือเรื่องของบ่วงพันธชีวันนะครับ ถ้าคนไหนที่ยังไม่เข้าใจ ผมจะอธิบายแบบง่ายๆ ให้เข้าใจ ลิงอย่างผมเข้าใจได้สักพักแล้ว เรื่องของบ่วงพันธชีวันเลยครับ มาดูเรื่องของการเล่นรวมๆกันบ้างนะครับ คลอรีน skill เขา เขาจะกดเหมือนเตรียม standby เปลี่ยนเป็นโหมดปืนเลยนะ ซึ่งเราจะเล่นเลยยังไม่ได้นะครับ คือเราต้องกดตีปกติด้วย เวลาเรากดยิงมันจะมีค่าบ่วงพันธชีวันขึ้นมาเลย ซึ่งค่าบ่วงพันธชีวันมันจะขึ้นแค่ครึ่งหลอดนะครับ ซึ่งค่าบ่วงยิ่งเยอะ ซึ่ง skill เวลาแทงเนี่ยออกไปมันจะยิ่งแรงนะครับ แต่การที่จะใช้ skill ให้เต็มประสิทธิภาพ เดี๋ยวผมจะอธิบายการเล่นให้เข้าใจง่าย ๆ เลยครับ มาถึงปุ๊บ คุณกด ulti คลอรีนก่อนเลย พอกดแล้วมันจะมีค่าบ่วงเต็มเลยครับ จากนั้นคุณกด skill เพื่อ standby เป็นปืน จากนั้นกดแทงหนึ่งทีเพื่อล้างบ่วง แล้วกด E แล้วก็ยิงสามทีพุ่ง ยิงสามทีพุ่ง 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 ทำแบบนี้เรื่อยๆ จนกว่าหมดช่วงเวลา skill นะครับ ง่ายมากๆ อันนี้คือหลักการแบบเล่นง่ายๆของคลอรีนเลยนะ แต่ผมขอย้ำก่อนนะครับว่าคลอรีนตัวเขาฮิวตัวเองได้นะครับ ใครบอกไม่ฮิวตัวเองหืมซึ่ง skill คลอรีนไม่มีอะไรมากจริงๆ ผมขอทวนนิดนึง คุณกด ulti เลย แล้วจากนั้นคุณกด skill E เพื่อ standby เป็นปืน จากนั้นคุณกดแทง แล้วก็ตีปกติสามที แทง ตีปกติสามที แทง ตีปกติสามที แทง แค่นี้เลย แค่นี้เลย ไม่ยากจริงๆ ก็ลองไปฝึกเล่นกันได้สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ต่อมาเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องบ่วงพันธชีวันอย่างที่ผมพูดไปเมื่อต้นคลิปเลยนะ จะอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆเลย บ่วงพันธชีวันคืออะไร คือสัญลักษณ์ที่อยู่ตรงนี้เลยครับ มันจะเป็นรูปเครื่องหมายบวก แล้วมีเส้นมาตัดกับเครื่องหมายบวกนะครับ วิธีสังเกตว่าบ่วงมันจะหมดตอนไหน ดูจากตรงหลอดเลือดตัวละครเลยนะ มันจะมีสีแดงเคลือบหลอดเลือดเรานะ ซึ่งบ่วงมันจะเข้ามาใหม่ๆตอนที่ท่านพ่อมาช่วง patch สี่จุดหก นะครับ ไม่รู้ว่า patch นี้ไหมนะ ซึ่งวิธีให้มันหายมันมีสามวิธีนะ หนึ่ง กด heal ไม่ว่าจะ heal รูปแบบไหน เช่น การกดกินอาหาร ใช้ skill จากตัวละครที่มา heal เนี่ย อันนี้ค่าบ่วงมันก็หายไปได้ แต่ขึ้นอยู่กับความแรง heal นะครับ บางทีอาจจะช้าหน่อยๆ ส่วน ulti นะครับ ง่ายๆ สั้นๆเลย ทำการยิงเป็นวงกว้าง เอ โอ อี แค่นี้เลย ตัวคูณ damage ถือว่าสูงแรงมากๆเลยนะ ส่วน passive ที่หนึ่งนะครับ ถ้าในทีมทำปฏิกิริยาเกี่ยวกับไฟฟ้า และเวลาใช้ท่าไม้ตายไซมอนเนี่ยทำ damage ไฟฟ้าตามพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ stack ได้ สาม ชั้นเป็นเวลา สิบห้า วินาที ส่วน passive ที่สองนะครับ ถ้าบ่วงพันธชีวันเพิ่มหรือลดเนี่ย เราจะได้ค่า crit rate ฟรีๆมา ยี่สิบ เลยครับ มาดูในส่วนของทีมกันบ้างนะครับ ซึ่งคอรีนจะเป็นทีมของ Aggravate นะครับ ซึ่งทีมนี้คุณใช้ตัวนาฮิดะในการแปะไม้ได้เลยนะ อันนี้คือภาพบังคับคือคุณต้องใช้นาฮิดะเท่านั้นนะครับ ตัวไม้อื่นไม่ได้นะ มันจะแปะไม่ทีและก็ไม่หนามาก ทำไมถึงเป็นนาฮิดะ เพราะเขาเนี่ยแปะไม้แบบทีอยู่แล้ว แล้วคอรีนจะทำ damage ทำ combo ค่อนข้างที่จะต่อเนื่องกัน จึงทำให้ damage เนี่ยที่มันได้แรงนั่นเองนะ ตัวที่ใส่ได้ในทีมก็จะเป็นคอรีน นาฮิดะ ฟิต ปูจงนะครับ หรือเจอมอนมูเอาไปโตแทนฟิตได้เลยนะ หรือจะเปลี่ยนปูเป็นคาซึฮะก็ได้นะครับ เอามาทำกระจายธาตุหรือลดต้านทานธาตุก็ได้ หรือจะใส่เป็นซิโรเนนเอามาแทนตัว support ก็ได้เลย เอามาลดต้านทานธาตุจุกๆเลยครับ แล้วพี่ครับถ้าเราใส่หมอไปแทนนาฮิดะได้ไหม เอามาเสกโล่กันกระเด็น คำตอบคือยากมากครับ แต่การแปะไม้มันอาจจะไม่ได้ทีเท่านาฮิดะ บางครั้งเนี่ยการทำ combo อาจจะติดขัดไปหน่อยนะครับ ซึ่งทำให้ damage ที่ได้อาจจะไม่ค่อยแรงเท่านาฮิดะเลยครับ หรือจะไม่เล่นทีม Aggravate เป็นทีมเทเซอร์ก็ได้นะครับ มันคือแก๊งสี่ดาวนั่นแหละ ไม่นับตัวคอรีนนะแค่ซึ่งทีมนี้ก็จะเป็นคอรีน ฟิต ซิงชิว เปโต เอาเปโตให้โล่ยืนตีชิวๆเลย จากนั้นก็เอาฟิตมากดเสกนก และเอาซิงชิวกด skill ทีมนี้คอรีนมายืนแทงได้เลย damage อาจจะไม่ได้แบบแรงมากๆ แต่ก็อาจจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่มีนาฮิดะนะครับ damage มันไม่ได้แรงก็จริง แต่ก็ทำให้ทีมเนี่ยยืนตีได้แบบนานๆเลย ซึ่งหลักการสังเกตแบบง่ายๆเลยคือ skill ของซิงชิว เพราะ skill ซิงชิวมันก็แปะน้ำให้มอนอยู่แล้ว พอดาบน้ำซิงชิวหมด คุณก็วนกลับไปเล่นเปโตใหม่ได้เลย แค่นั้นเลยครับ หรือจะเป็นทีม Hyperbloom ก็ได้นะ ก็จะเป็นคอรีน นาฮิดะ ซิงชิว หรือจะเป็นเยหลานก็ได้ และปูจงได้เลย ซึ่งตัวคอเรนก็จะพุ่งตีแล้วตัวซิงชิวหรือเยหลานเนี่ยเอามาช่วยเรื่องของ damage เสริมนั่นคือตัวของท่าไม่ตายนั่นเองนะ จะทำให้เวลาเราพุ่งใส่มอน ตัวท่าไม่ตายเองก็จะช่วยส่วนนี้ด้วยนะ ซึ่งตัวไม้มันก็จะแบบเป็นภาพบังคับอยู่แล้วว่าใส่นาฮิดะเท่านั้นนะครับ เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยแปะไม้ทีนั่นเองนะ ถ้าไม่มีนาฮิดะอันนี้เล่นยากครับ หรือจะเป็นทีมชาร์จไฟฟ้าก็ได้ครับ อันนี้จะมีตัวโอโรลอนเข้ามาด้วยล่ะ ก็จะเป็นคอลีน โอโรลอน ฟิต ซิงชิว หรือเยลานก็ได้ครับ โอโรลอน ซึ่งถ้าไม่ตายเขาก็จะมีทำ damage นอกสนามอยู่แล้ว ถ้าเราให้โอโรลอนใส่ธนูอารีฮันเตอร์เนี่ย มันจะแรงมากๆ และฟิตเอานกมาทำ damage นอกสนาม เอาคอลีนมาพุ่งตีพุ่งตีบอกเลย ไหลลื่นอย่างกันน้ำมัน ลื่นจริงทีมนี้ ซึ่งทีมก็จะเป็นทีมหนึ่งที่ค่อนข้างเล่นสนุกเลยนะ แล้วโอโรลอนก็จะมี passive ในส่วนนี้ด้วยครับ เวลาเราเล่นชาร์จไฟฟ้า แล้วเราใช้ท่าไม่ตายเนี่ย มันจะสร้างความเสียหายตามพลังโจมตี หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของโอโรลอนเลยนะ ทีม Overload ก็ได้นะครับ ก็จะมีคอลีน เชฟรูท ฟิต แล้วก็เซงหลิงนะครับ ซึ่งทีมนี้เราจะมีตัวของเชฟรูทเข้ามาช่วยครับ ทีมนี้บอกเลย ระเบิดทั้งจอ เราใส่ตัวเชฟรุดเข้ามาได้ เพื่อที่จะลดต้านทานธาตุไฟไฟฟ้าไซมอนครับ แต่ทีมนี้ระวังนิดหนึ่งตัวคอรีนอาจจะโดนขัดได้เวลาเราพุ่งใส่มอน ซึ่งถ้ามี ซี สอง อันนี้ช่วยได้ในเรื่องของการกันชะงักนะครับ แต่เราใส่โทมะแทนเซียงเหล่งได้เลยนะ จะช่วยเรื่องของโล่นั่นเองนะ อาวุธนะครับ คอรีนถ้าใส่ประจำตัวมันจะแรงมากๆครับ ซึ่งอาวุธที่ใส่ได้จะเป็นประจำตัวเขาเลย ให้ทั้งความแรงคีตั้ง สี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ และ damage มันจะแรงตอนค่าบวงเพิ่มนะครับ ก็จะสร้างความเสียหายเพิ่ม สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ซึ่งมองว่าของดีจริง หรือถ้าไม่มีประจำตัวใส่เป็นดาบมิสปิเตอร์ ดาบอายากะก็ได้เหมือนกัน damage ก็ไม่ต่างกันกับประจำตัวเลย แต่ใส่ได้แบบดีเลยนะ หรือจะใส่เป็นดาบพี่เสมียนกล้ามโต พี่แต้มก็ได้เหมือนกัน ให้แรงคีเยอะมากๆ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณ หรือจะใส่เป็นดาบของพี่อายาโตะก็ได้เช่นเดียวกัน ความแรงก็ใกล้ๆเคียงกับประจำตัวคอรีนเลย หรือจะใส่เป็นดาบของชิโอริก็ได้เช่นเดียวกันครับ หรือจะใส่เป็นดาบเจดคัตเตอร์ก็ได้เหมือนกัน ถ้าเป็นสี่ดาวเนี่ย ดาบ บี พี ทั้งสองเล่ม อันนี้ก็ได้ทั้งสองเล่มเหมือนกัน ถ้าขัดห้าทั้งสองเล่มมันจะแรงมากๆครับ หรือสายฟรีเนี่ยฟรีจริงๆนะ มีแนะนำสองเล่มครับ คือดาบ Finale of the Deep ขัดห้า อันนี้แบบเล่นได้เลย ผมใช้มาแล้วมันดีจริงในสายฟรีนะครับ หรืออีกเล่มก็คือดาบ Calamity of Eshu อันนี้เป็นของกิจกรรมจากแพทช์ ห้าจุดสอง นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ใครพลาดแล้วพลาดเลย อันนี้เนี่ยถ้าเล่นกับตัวโล่ passive ได้ใช้แน่นอน ส่วนดาบสามดาวเนี่ยคือดาบ Harbinger of Dawn อันนี้เราต้องเลี้ยงเลือดให้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อัตราคิถึงจะเพิ่ม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยครับ อาติแฟค นะครับ มันจะใส่ได้ทั้งหมด สาม เซตด้วยกันครับ เซตแรกจะเป็นส่วนของ C Harmonic ได้ครับ คอรีนเขาเล่นกับบ่วงอยู่แล้วครับ ซึ่ง สี่ ชิ้นถ้ามีบ่วงเพิ่มหรือลดเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่ม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ stack ได้ สาม ชั้น ก็ง่ายๆเลยคือสร้างความเสียหายเป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่าแรงมากๆ ส่วนเซตสองเนี่ยก็จะเป็น สี่ Thundering Fury ได้เลยนะ เซตนี้มันมีข้อดียังไง ซึ่ง สี่ ชิ้นเนี่ยถ้าเราเล่นกับ Overload ชาร์จไฟฟ้า นำไฟฟ้าและ Hyper Bloom เนี่ย คอรีนจะเล่นโซนนี้อยู่แล้ว จะช่วยลด cooldown ของ skill คอรีนด้วย ซึ่งเวลาเราเล่นกับทีมนี้มันเกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ย เราเล่นกับตัวละครอื่นทำอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย พอเราสับตัวเป็นคอรีน skill คอรีนพร้อมใช้งานทันที มันไม่ติดขัดนะ ซึ่งเซตอื่นๆที่ไม่ใช่ Thundering Fury มันจะไม่มีในส่วนของช่วยลด cooldown นั่นเองนะ และเซต Thundering Fury เนี่ยทำให้เราเนี่ยไม่เสีย rotation ไปด้วยครับ มันก็เลยมีระยะเวลาต่อเนื่องกันเองนะ แต่ damage เนี่ยอาจจะน้อยกว่าเซต Harmonic นะ ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น C Gladiator อันนี้มันจะแรงกว่าเซต Thundering Fury ก็จริง แต่มันก็ไม่ได้แรงเยอะเท่าไหร่ ฉะนั้นเนี่ยการใส่ Artifact เนี่ยมันอยู่ที่สถานการณ์ของตัวละครด้วย ถ้าฟาร์มเซต Harmonic ดีแล้ว ได้ออฟแบบสุดติงกระดิ่งแมวกิ่งกองแก้ว คุณไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนเป็น Thundering Fury เลย เหมือนกัน ถ้าคุณฟาร์มเซต Thundering Fury แล้วแบบออฟแบบดีจริงอย่างที่กล่าวมาเลยนะ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นเซต Harmonic เลยนะ เพราะยังไง Thundering เราได้ใช้อยู่แล้วแบบยาวๆเลย มาดูในส่วนของออฟหลักออฟรองกันบ้างนะครับ ซึ่งออฟหลักนะครับนาฬิกาเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ นะ หรือชำนาญธาตุช่วยโบนัสไฟฟ้า หัว crit rate crit damage ตามที่เราขาดได้เลย ส่วนออฟรองนะครับจะเป็น crit rate crit damage attack เปอร์เซ็นต์แล้วก็ชำนาญธาตุนะครับ แต่แต่แต่ถ้าเราเนี่ยเล่นกับทีมไม้ ส่วนของค่าชำนาญธาตุมันใช้ได้นะครับ ถ้าเล่นกับพวก Tracer Overload ชาร์จไฟฟ้า ส่วนชำนาญธาตุไม่ได้ใช้นะครับ การอัพสกิลนะครับคอรีนเขาจะเน้นไปที่สกิลเลย ซึ่งเราอัพสกิลเป็นอันดับแรกก่อนนะครับ ต่อมาจะเป็นท่าไม้ตายได้เลยนะ โจมตีปกติไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าจะเปิดเนี่ย เปิดอะไรดี กลุ่มดาวหรือประจำตัวดี ถ้าผมเชียร์ ผมเชียร์อาวุธก่อนได้เลยนะ เพราะ ซี ศูนย์ ก็เก่งแล้วครับ เรื่อยๆเลย ถ้าแบบว่าไม่เอาละประจำตัว เอากลุ่มดาวแทน ผมเชียร์ ซี สอง นะครับ เพราะเขามีการชะงักด้วย ซี หก เหมือนกันนะ ซี หก มันก็จะแบบว่าแรงเกินต้านแล้ว และมีหยุดชะงักด้วย จึงมองว่าเอาอาวุธก่อนได้เลยนะ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคอรีน ซึ่งคอรีนมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบตัว damage ที่แบบตุ้มเดียว แต่มันจะเป็นตัว damage ที่แบบทีละฮิตทีละฮิตไปเลยนะครับ ทีมที่แบบไม่แพ้มากก็ไปได้นะครับ เช่น Tracer Overload ชาร์จไฟฟ้า แต่ทีมที่ไปกับไม้คุณต้องมีนาฮิดะนะครับ อันนี้คือบังคับเลย ตัวไม้อื่นๆเนี่ยมันเล่นยากนะครับ มันก็เลยทำ damage ไม่ค่อยแรง ผมว่าปัจจุบันเนี่ยคอรีนยังเก่งแบบเหลือๆเลย แนะนำนะครับ อยากได้ DPS ไฟฟ้าสักตัวเนี่ย แนะนำคอรีนเลยครับ ส่วนท่านพ่อผมทำไกด์แน่นอน ก็ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะ ก็ทุกคนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยทักทายในใต้คลิปนี้ด้วยนะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วเจอกันคอนเทนต์หน้าเด้อบ๊ายบายครับ see you บ๊ายบายครับ ไปละ